ปัจจุบันนี้มีผู้ป่วยภาวะสมองเสื่อมเพิ่มมากขึ้น อาการขี้หลงขี้ลืมหรืออาการลืมแบบไหนลืมบ่อยๆ แบบนี้เข้าข่ายภาวะสมองเสื่อมแล้วหรือยัง วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับภาวะสมองเสื่อมกันค่ะ ภาวะสมองเสื่อมค่ะ เป็นภาวะที่มีความเสื่อมของการทำงานของสมองนะคะ นั่นหมายความว่าคนผู้นั้นนะคะ สมองก่อนหน้านี้ต้องเคยดีมาก่อน ดีแบบไหน ดีหมายถึงว่าสามารถทำอาชีพหาเงินทำงานนะคะทำกิจวัตรประจำวันได้ปกติเลยค่ะ แต่เมื่อวันหนึ่งมีภาวะสมองเสื่อมเกิดขึ้น คนผู้นั้นจะมีปัญหาในเรื่องความคิดนะคะ ความจำนะคะ การตัดสินใจ การใช้ภาษา และก็บางรายอาจจะมีอารมณ์และพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปด้วยค่ะ สำหรับสาเหตุของภาวะสมองเสื่อมที่พบบ่อยที่สุดนะคะ ก็คือโรคอัลไซเมอร์ ซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่มียารักษานะคะ มีเพียงแค่ยาชะลออาการเท่านั้นค่ะ สาเหตุของภาวะสมองเสื่อมค่ะ เรายังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ แต่มีการศึกษาพบว่าเกิดจากพันธุกรรมนะคะ และอายุที่มากขึ้น สาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะสมองเสื่อมมีดังนี้นะคะ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ โรคโพรงสมองคลั่งน้ำ โรคพาร์กินสัน โรคเนื้องอกในสมอง ภาวะไทรอยด์ต่ำ การขาดวิตามิน B1 ในกลุ่มที่ติดสุรา และขาดวิตามิน B12 ในกลุ่มที่ทานมังสวิรัติอย่างเคร่งครัด ผู้ที่มีภาวะซึมเศร้า และผู้ที่ได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองเป็นประจำเช่นนักมวยค่ะ ค่ะ เป็นคำถามที่พบได้บ่อยเลยนะคะ ว่าลืมแบบนี้สมองเสื่อมแล้วหรือยังนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ลืมกุญแจ ลืมแว่นตานะคะ ไปวางไว้ที่ไหนหาไม่เจอนะคะ หรือมีใครเคยเจอเหตุการณ์นี้ไหมคะ เช่นเดินไปหลังบ้านแล้ว ถึงหลังบ้านกลับรู้สึกว่าฉันมาทำอะไรที่หลังบ้าน ฉันจะมาหยิบอะไรจำไม่ได้นะคะ หรืออีกเหตุการณ์หนึ่งขออนุญาตยกตัวอย่าง เช่นเราขับรถค่ะ ไปห้างสรรพสินค้า พอไปถึงเขาเดินเข้าห้างละ เกิดนึกเอ๊ะเมื่อกี้เราล็อกรถหรือยังนะพอจะเดินกลับไปดูซิว่าเราล็อกรถหรือยัง อ้าวเราจอดรถไว้ที่ชั้นไหน ตรงนี้จัดว่าเป็นสมองเสื่อมแล้วหรือยังนะคะ มีคำตอบให้ค่ะ คือยังนะคะ ตรงนี้เราต้องมาทบทวนค่ะ พยาบาลจัดไว้ว่าเป็นการขาดสติสัมปชัญญะนะคะ เนื่องจากว่าการที่คนเรานะคะ มันจะมีกระบวนการจำก่อนค่ะ มันจะมีข้อมูลหรือเหตุการณ์นะคะ ขึ้นมานะคะ เรามีการผ่านการรับรู้โดยการอ่านนะคะ การมองเห็นรวมถึงความรู้สึกทางใจค่ะ มันจะมีการบันทึกเป็นข้อมูลระยะสั้นก่อน แล้วก็ไปประมวลผลเก็บเป็นข้อมูลระยะยาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เราแบบเขาเรียกว่าจิตเราอ่ะมันรับรู้ได้ทีละหนึ่งต้องบอกว่าจิตรับรู้ได้ทีหนึ่งเพราะใจเราไปนึกถึงสมมุติว่าเราจะไปห้างสรรพสินค้าเราจะซื้อ1 2 3 4ณจุดนั้นจิตเราไปนึกถึงสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้นไม่ได้อยู่กับปัจจุบันที่เรากำลังทำอยู่จอดรถอยู่ไม่ได้สนใจสิ่งแวดล้อมว่าจอดรถที่ไหนนั่นเองนะคะทุกอย่างมันทำไปด้วยอัตโนมัติแล้วก็ยังไม่มีสติในการจดจำเพราะฉะนั้นบันทึกสิ่งเหล่านี้ค่ะมันก็จะจำไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นนะคะแนะนำนะคะว่าเราควรที่จะทำอะไรให้ช้าลงค่ะใจเย็นๆนะคะให้เวลากับสมองเพื่อที่ให้เขาได้มีเวลาในการบันทึกค่ะส่วนอีกอันนึงนะคะที่แนะนำนะคะจะสังเกตได้ค่ะว่าเรื่องราวต่างๆเนี่ยที่บอกว่ามันเกิดร่วมกับใจถ้ามันเป็นเรื่องราวที่มันโมโหมากๆดีใจมากๆหรือเสียใจมากๆกลุ่มนี้ค่ะมันมีความอารมณ์ทางใจที่มาร่วมด้วยมันจะเป็นความจำที่ไม่รู้ลืมเลยค่ะเขาจะจำสิ่งเหล่านี้ได้นานกว่าหรือสิ่งที่เขาสนใจเขาก็จะจำได้นานกว่าสิ่งที่เขาไม่สนใจนั่นเองค่ะลองทำทุกอย่างช้าๆลงนะคะคิดว่าน่าจะมีความจำต่างๆได้ดีขึ้นค่ะ ค่ะเราจะป้องกันภาวะสมองเสื่อมได้ไหมต้องมาดูที่สาเหตุค่ะถ้าเป็นโรคอัลไซเมอร์เรายังไม่ทราบว่าเกิดจากเหตุใดแต่ถ้าเป็นโรคที่เกิดจากเหตุอื่นๆเราสามารถป้องกันได้นะคะให้จำง่ายๆอย่างนี้ค่ะเพราะว่าสิ่งใดที่ดีต่อหัวใจแล้วสิ่งนั้นก็จะดีต่อสมองเช่นกันค่ะทุกอวัยวะต้องการออกซิเจนและน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ ควบคุมน้ำหนักตัวค่ะ มีการออกกำลังกายสมองนะคะออกกำลังกายสมองในที่นี้หมายถึงคือการทำกิจวัตรประจำวันก็ได้ค่ะการกระตุ้นสมองโดยการเลือกเสื้อผ้าไปงานแต่งหรือไปงานศพตรงนี้ก็เป็นการกระตุ้นสมองเหมือนกันนะคะหรือการกระตุ้นสมองอื่นๆเช่นการฝึกทำอาหารเมนูใหม่ค่ะถ้าใครที่ชอบภาษาต่างชาตินะคะไปเรียนรู้ภาษาอื่นๆเช่นภาษาอังกฤษญี่ปุ่นเกาหลีก็ได้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นการกระตุ้นสมองเช่นกันค่ะนอกจากนี้ต้องงดบุหรี่ค่ะงดสุรา งดการซื้อยามารับประทานเองเพราะมียาบางตัวนะคะที่มีผลทำให้มีอาการหลงลืมเกิดขึ้นได้สำหรับใครที่มีโรคประจำตัวนะคะให้มาตรวจสุขภาพอย่างสม่ำเสมอค่ะเพื่อคุมโรคประจำตัวเหล่านั้นให้คงที่เช่นโรคเบาหวานความดันหรือโรคไขมัน การนอนหลับพักผ่อนอย่างเพียงพอ การออกไปพบปะเพื่อนฝูงร่วมกิจกรรมสังคม ค่ะระวังการเกิดอุบัติเหตุโดยเฉพาะศีรษะนะคะและสุดท้ายนี้ก็คือการทำจิตใจให้ผ่องแผ้วนะคะทำจิตใจให้ลดความเครียดแล้วก็หาวิธีคลายความเครียดด้วยค่ะ ค่ะจากฟังตั้งแต่ต้นมาจนถึงตอนนี้นะคะก็จะพอทราบได้แล้วค่ะว่าภาวะสมองเสื่อมกับขี้หลงขี้ลืมมันต่างกันอย่างไรถ้าขี้หลงขี้ลืมหากมีใครมาย้ำเตือนก็จะยังพอนึกได้นะคะแล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันค่ะแต่ถ้าเป็นภาวะสมองเสื่อมเนี่ยมันจะค่อยๆลืมไปเรื่อยๆและมีผลกระทบต่อชีวิตประจำวันขออนุญาตสรุปอาการนะคะที่ควรมาพบแพทย์นะคะอันที่1คือความจำระยะสั้นหายไป แม้ว่าจะมีญาติหรือใครที่พยายามให้นึกก็นึกไม่ออกนะคะ ความจำระยะยาวหรือสมัยที่เป็นเด็กๆเนี่ยความยังจำได้ดีเลยนะคะ อันที่2คือมีอารมณ์แปรปรวนค่ะ ไม่มีเหตุผลหงุดหงิดง่ายนะคะค่ะสำหรับอันที่3ก็คือทักษะหรือความสามารถเดิมที่เคยมีอยู่นะคะ มันลดลงค่ะ ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ คือถ้าเกิดเคยเป็นแม่ค้าที่ทำกับข้าวอร่อยมาก พอตอนหลังเป็นเมื่อเป็นภาวะสมองเสื่อมรสชาติอาหารนะคะ มันจะเปลี่ยนไปค่ะ หรือมีทักษะอะไรที่เช่นทำประดิษฐ์ดอกไม้ ทักษะต่างๆ ที่เขาเคยทำได้ดีในการก่อนมันแย่ลง ตรงนี้ก็สงสัยได้เลยค่ะ ว่าอาจจะมีภาวะสมองเสื่อมค่ะ และอันที่4นะคะ มีอาการหวาดระแวงเกินเหตุ เช่น คิดว่าจะมีคนมาขโมยเงิน ขโมยของ หรือสามีหรือภรรยามีชู้ค่ะ ค่ะ หากมีอาการดังกล่าวนี้ แนะนำว่าให้มาปรึกษาแพทย์ค่ะ เพราะภาวะสมองเสื่อมในบางสาเหตุยังสามารถรักษาให้ดีขึ้นได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ภาวะไทรอยด์ต่ำก็สามารถทานยาทดแทนได้ หรือภาวะโพรงสมองคั่งน้ำหรือโรคเนื้องอกในสมองก็จะมีการผ่าตัดสมอง แล้วก็ทำให้อาการหลงลืมเนี่ยกลับมาดีขึ้นได้ค่ะ